สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้า เอฟ ซี ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ร่ำรวยต้อนรับปีใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาหกสี่จ้ะ มื้ออื่นก็จะเป็นวันที่หนึ่งธันวาคม หกห้าแล้วจ้ะ ขอให้เฮาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีทุกคนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ เอฟ ซี แม่พิมพ์รวยๆทุกคนจ้ะ มีแต่โศกหมานมีแต่ความเจริญเข้ามาเด้อค่ะเด้ออย่าให้มีแนวมาของมาฆ่าเฮาได้ต่อไปนี้ มีแต่ความสุขจ้ะ เลขกระโศกหมาน ต้อนรับปีใหม่อยู่ดอกค่ะ ก็บ่ขี้ลายเนาะค่ะเนาะเลขช่องเฮา เขา หลายเจ้าอยู่ ก็ตามต่อเนาะค่ะให้กำลังใจพอที่ก็แม่พิมพ์เลยเด้อค่ะเด้อ ปีใหม่นี่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆทุกคนนำกันจ้ะ แม่พิมพ์เก็บภาพรับแสงอรุณ เวลาแปดโมงนี่แหละจ้ะ เลขแปดก็หมายถึงความรวยของเฮาค้าขายร่ำรวยเงินทอง ก็ขอให้เฮารวยๆไปนำกันค่ะ สุขภาพแข็งแรงกับรวยนี่ล่ะความต้องการของคนเฮาเนาะค่ะเนาะ ความเจริญความรวยความ อยู่เย็นเป็นสุข ต้อนรับปีใหม่มื้ออื่นนี่ค่ะ ขอ เอฟ ซี ของแม่พิมพ์ทุกคน รวยรวยยิ่งขึ้นไป เจริญเจริญ รวมทั้งแม่พิมพ์นำค่ะกับพ่ออุทิศกับลูกหลานทุกคนเนาะค่ะเนาะ พอดีลูกชายว่าฝันดีว่าซั่น มานอน มานอนเฮือนพ่อกับแม่ จะกลับแล้วจ้ะมื้อนี้ จะกลับแล้วเดี๋ยวจะไปรับลูกน้องอีกว่าซั่นจะไปทำงาน จะเป็นหัวหน้าเขาเนาะค่ะเนาะจังสิว่าจังใดรับผิดชอบหลายอย่างจ้ะ ค่ะเป็นเป็นเช้าที่สดใสพอสมควรเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ทุกคนก็ คงจะมีความสุขทุกคนจ้ะพี่น้องมาทุกคน ลูกหลาน เต็มเต็มผู้บ่าวพ่อห่าง เขาบนเขาล่าง แสนแตกแล้ววะ ได้เงินแสนกลับบ้านละแม่ว่าซั่น พอได้ไปใส่หนี้ส่งงวดบ้านงวดรถต่อไปว่าซั่นสู้ต่อไปผู้เดียวเที่ยงลำพังว่าซั่น งวดนี้ออกของรถของพ่ออุทิศจ้ะ เต็มเต็มเล่าก็ได้ พ่อเอาเฮาถูกเลขหลายบ่
หลายอยู่แต่กัดบ่ได้
ถูกถูกน้ำหลานชายติหลานชายมาให้โชคติ
เพิ่นมาให้โศกเพิ่นมาแต่พัทยาเนาะ
อื มพอห่างเมียปลาติมาให้โชคผู้ใดบ่แต่เบิ่งเพิ่นใส่เสื้อรถ เอฟ ซี เอ้ย
หกแปดเมื่อนาสิบเก้าแล้วเมื่อน่ะนี่ครับผ่านเลยสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดนี่
เบิ่งแต่เพิ่นใส่เสื้อรถจ้ะ มาหาพ่อกับแม่คือโศกแต่เนาะสิได้อันเงินใส่นี่ล่ะบ่ลูก เอาสู่ฟังในอัน
ฝัน ฝันถึงบ้านที่ชลบุรีแม่
อืมเพิ่นว่าจังไดล่ะ
ฝันว่านอนตื่นมาเอ้า มาบ้านตอนไหน
อืม
ที่ไหนได้ แล้วก็นอนต่อ เลยตื่นมาก็อยู่ห้องแม่เหมือนเดิม
<laughs> ฝันแบบนี้ละที่ฝันง่ายๆละที่
<laughs>
เอาธรรมดาก็คือว่าฝันง่ายๆสิก็เลขออกสองงวดซ้อนแล้วมันบ่ลูก
ก็เลยเออ
โอ้
คิดถึงบ้านเอ้ามีรถจอดอยู่อีกคันนึง
อืม
รถ รถเจ้าของบริษัท
เขามาให้ใส่บ่ลูก
เอามาให้ใช้ครับ
เปิดไฟสว่างสว่าง เอฟ ซี เบิ่งนำเนี่ยจ้ะ พอสิได้โศกนำผู้บ่าวนี่แม่เนาะ ก็จะกลับบ้านแล้วมันบ่มื้อนี้ลูก
ครับ
มันบ่แจ่มเนาะลูก
เลขอีหยังเลขหยังเลขรถบัส
เก้าสามเก้าสาม
เนี่ย
มันสิบ่แม่นหรอก
มันสิบ่แม่นหรอบ่พ่อว่า ฝันเกี่ยวมันว่าเมื่อคืนนี่ว่าอัน
ฝันถึงบ้าน
ฝันถึงบ้านบ้านอยู่ชลบุรี
ครับ บ้านเลขที่ก็มีเลขสามด้วย
บ้านเลขที่อีหยังลูกขอ
สามทับหนึ่งเจ็ด
อืมนี่ละเอาเป็นแนวทาง เอฟ ซี เนี่ยค่ะลูกฝันเห็นบ้านมันก็ต้องโศกกับบ้านแต่เลขรถคันนี้ก็ออกสามเก้าเป็นสามหกเนาะลูก
ครับ
นี่ละให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นมานอนบ้านแม่เพิ่นเลยฝันเพิ่นถูกเลขแล้วเพิ่นฝันเนาะลูก
นี่ บ้านเลขที่
โอ้อย่างสวยเลย
<laughs>
เพราะว่าอันลูกชายนี่จะมีแต่เลขสาม เต็มนึงจ้ะแม่แต่เลขอันบัญชีธนาคารแม่เบิ่งหมู่บ้านมีเลขสามสี่ตัวพุ่นนะสามตัวสี่ตัว เออบ้านเลขที่ผู้บ่าวห้าง สาม สามหนึ่งเจ็ดบ่
ครับผม
สามหนึ่งเจ็ด เพิ่นฝันเกี่ยวกับบ้านเพิ่นอยู่ชลบุรีเด้อค่ะ เอฟ ซี บ้านหยังคนใดนะลูกก็ให้ดูแลรักษาจุดนี้ให้มันได้
ครับผม
นี่ล่ะก็ให้ เอฟ ซี เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อลูกก็เฝ้าเลขรถที่ขับมาหาแม่ก็ออก นี่ล่ะจ้ะ ก็หมุนหัวลงเอา แต่ว่าฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ก็เลยสิจัด ให้ตองวด เอฟ ซี เนาะลูกเนาะ
ครับ
ให้ เอฟ ซี โศกหมานนำอันผู้บ่าวเด้อค่ะเด้อ โศกหมานร่ำรวยนำเพิ่น จะไปแล้วจะกลับสวัสดีค่ะ